สวัสดีชาวโลก ฮัลโหล โดนเล่นงานแล้ว เพราะว่า อ้าว เริ่มเลยป่วยเลยทันที แย่จัง ทำไมมันเป็นอย่างนั้น <laughs> รู้สึกป่วยมาก ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอปะ ทุกคน ช่วยคิดหน่อยซิว่าจะกินอะไรดี อากาศมันแย่มากเลยอะ คือ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นนะ แต่เมื่อเช้าเนี่ย <coughs> ตื่นมา นั่งกินกาแฟอยู่แล้วก็ พัดลมก็ไม่ได้เปิดทำไมขนลุกอะ เออ พัดลมก็ไม่ได้เปิดทำไมขนลุกแปลกๆ ชัดเจน ชัดเจน เจนชัดอะ เข้าใจไหม คือเหนื่อยเลย คือนั่งนั่งอยู่เนี่ย เฮ้ย ทำไมขนลุก หรือมีเรื่องอะไร Amazing เอ๊ะ มันเป็นยังไง เพราะปกติเนี่ยเวลาขนลุกเนี่ย มันมีไม่กี่อย่าง ถูกไหม นั่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ อยู่อย่างนั้น วันนี้ก็เลย ต้องแคนเซิลทุกอย่างที่จะออกไปทำ ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากนะ คือไข้เนี่ย เขาเรียกไข้อ่อนๆ สามเจ็ดจุดเก้า นิดๆหน่อยๆ แต่แบบ เอ้ย เจ็บตัวเหมือนใครเอาแบบ อะไรมาแบบจิ้มที่แขนอะ เศร้ามาก I'm so sick อะ you know เออ very sick อะ กินอะไรดีอะ อ้าวช่วยนึกหน่อยเร็ว จะกินอะไรดี เพราะว่าเดี๋ยวต้องกินข้าว กินข้าวกินยา ใช่ไหมนี่ก็คิดว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นไข้หวัดใหญ่ คือจะเป็นไรนักอะ งง คือนึกว่าจะหายแล้วนะ ไอ้วันที่แบบว่า ไอ้วันที่แบบไปนั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็ลงหวัดลงคอ เนี่ย เหมือนมันใช้เวลาเพาะตัว เข้าใจปะ มันใช้เวลาเพาะตัวแล้วมันก็ มันก็แจ็คพอตวันนี้เลย วันที่จะต้องแบบ ออกไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็อดดูรูปจีน่าไปเลย กะจะถ่ายแบบเก๋ๆเลยอะ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ไม่แต่ตรวจน้องโคโค่แล้วนะไม่เป็นอะ อืม ปกติดีแต่ว่า เจ็บคอ เจ็บคอเนี่ยกลืนน้ำลายแล้วก็เจ็บคอมาก แล้วข้างในคอเนี่ยแดง แดงแบบแดงแล้วก็บวม แล้วก็ น้ำมูกนี่ไม่ได้มีเยอะ น้ำมูกไม่มีเยอะ แต่ตอนนี้รู้สึกแบบปวดเนื้อปวดตัว แล้วก็มีไข้แบบอ่อนๆ เพราะเหมือนแบบชีเพิ่งเริ่มไง ชีกำลังเพาะตัวอยู่ เออ อะไร คือฉันเหนื่อยอะ เข้าใจไหม เออ แล้วสรุปใครเป็นเคเป็นเมะ <laughs> เออ ตอนแรกจะไปหาหมอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีทำงานอีกมากมาย จะอาบน้ำสระผม สรุปไปอาบน้ำเนี่ย โอ้โห ยังกับโดน โดนอะไรทิ่มแทงอะ อุ๊ย จูเนียร์ จูเนียร์ ไปซื้อโจ๊กให้กินหน่อยสิ เออ ธนพลไปซื้อ ไปซื้อข้าวต้มให้กินหน่อยดิ อยากกินอะไรร้อนๆ รู้สึกเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยมาก นอนแล้วก็รู้สึกแบบ นอนแล้วก็รู้สึกหายใจแบบติดติดขัดขัดอ่ะ เอ๊ะ วันนี้วันเสาร์ ทุกคนทำอะไรบ้างคะ หึ เอ่อ do you something tonight โอ้ เพื่อนชวนอีกอะ พักเนาะ อ๋อ เลิกชวนฉันก่อน ฉันไม่ไหวแล้ว คนที่ปล่อยฉัน อยู่กับตัวเอง ผมก็ไม่ได้สระ ต้องใส่หมวกคลุมผมเนี่ย อืม ใช่ มันกลืน กลืนน้ำลายแล้วเจ็บมากเลยนะ เข้าใจไหม เออ สุดๆเลย คือแบบว่า เป็นอีกแล้ว แต่ช่วงนี้อากาศมันก็ไม่ดี แล้วก็ คนก็ ไปเที่ยวกลับมาจาก ที่ไหนกัน อาจจะมีเชื้อล่องลอย อยู่บนอากาศ เอาเป็นว่าผิดที่เราเอง ผิดที่ฉันเอง วันนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้างเนี่ย ใครทำงานบ้างหรือเปล่า มีใครทำงานบ้างหรือเปล่า แต่วันนี้วันเสาร์นะ วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ เลิศอ่ะ ไม่ ไม่อยากกินโจ๊กหมูอ่ะ ฉันอยากไปซื้อข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้มอ่ะ มีร้านข้าวต้มไหมแถวเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสั่งเองก็ได้ ข้าวต้มทรงเครื่องอ่ะ เขาอยากกินข้าวต้ม แล้วก็ผัดผักบุ้ง อยากกินข้าวต้มแล้วก็ผัดผักบุ้ง <coughs> เหนื่อย เข้ามาทักทายทุกคนเฉยๆแหละ เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วครับ จะเข้ามาบอกว่า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้เนี่ย พี่คิดว่าอากาศเนี่ยมันไม่ค่อยดี แล้วก็ ถ้าเราแบบ ภูมิตก เราก็อาจจะตกเป้าอะ ตกเป็นเป้าอะ you know เออ ก็ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ อย่า อย่ากิน เลี่ยงไม่กินน้ำแก้วเดียวกับใคร ไม่ใช้ช้อนร่วมกับใคร ช่วงนี้หยิ่งหน่อยนะ ช่วงนี้แบบ เน้นหยิ่งนิดนึง เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะเป็นคนแพร่เชื้อให้เขา หรือเขาจะเป็นคนแพร่เชื้อให้เรา เก็ตฟีลไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจีน่ายีนาซารัสเนี่ยจะไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็หวังว่าถ้าจีน่ายีนาซารัสหายในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมาไลฟ์นะครับ วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้าทุกคน ปุ้ย